สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ เสียงพัดลม จะมาพบกับ Random นะคะ ในหัวข้อ เขาเข้าหาคุณเพราะอะไรนะคะ เขาเข้าหาคุณเพราะอะไรนะคะ ใครคนนั้นนะคะ ลองดูนะ ส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่เหมือนเดิมเป็น random นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสมหวังเช่นเดิมเหมือนกันทุกๆคลิปนะคะอ่ะนะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ แต่พยายามจะจะให้ดังแหละนะคะ ลองดูนะคะ <coughs> มาดูกันนะคะ ถ้าไม่ดังรบกวนใส่สมองนะคะอ่ะคุณได้มาห้าถ้วย โอ้โหห้าถ้วยสิบไม้ ความแบบเหนื่อยนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจ อืม ความยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย ความสูญเสีย ความคิดถึงนะคะ เขาเข้ามาเพราะอะไร คุณอาจจะพบเจอเขาผ่านเรื่องการทำงานก็ได้นะคะ อืม เขามีความคิดถึงคุณนะ เขาเข้ามาเพราะอะไรนะคะ ในหัวข้อแรนดอมนี้ แต่ตอนนี้นะคะ หรือคุณกำลังคิดถึงใครสักคนอยู่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานตัวคุณก็ได้นะคะ สลับกันได้นะคะ เรื่องราวนะ มาดูซิว่าจะไปเป็นแบบสั้นๆนะคะ ช็อตคลิปนะ ดูที่จะสั้นได้ไหม เห็นไหม อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนในสายงานนะคะ ที่คุณมาถามถึงนะ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะ มีความคิดถึง อืม ห้าดาบ มีความคิดถึง มีความแตกต่างนะคะ อืม มีความคิดถึง มีความแตกต่าง โอ้โห สี่ไม้ ดีลงานกันแน่เลยนะคะ มีหนึ่งคนอยากสานสัมพันธ์ แต่อีกคนคิดมาก อาจจะ อืม เขาเข้าหาคุณเพราะว่าเรื่องของปัญหาไหม เขามีปัญหาไหมตอนที่เขาเข้าหาคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ปัญหาในเรื่องงาน เขาอยากให้คุณเป็นเหมือนเป็น เขาอาจจะรู้ว่าคุณเป็นนักแก้ปัญหาหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วเขาแบบ ต้องการให้คุณ support เยียวยา แก้ปัญหา หาทางออกให้เขาอะไรเงี้ย คนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนนะ เหมือนหรือคุณอาจจะมาถามถึงเพื่อน หรือคนที่คุณให้คำแนะนำไปให้คำปรึกษาไปก็ได้นะ อืม ซึ่งเขาเป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหายุ่งยากในชีวิตหรืออะไรพวกเนี้ยได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคล้ายๆว่าคนเนี้ย อืมเขามีปัญหาแล้วเขาอยากให้คุณแบบ เออช่วยช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ อืม ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เขา อืม นะคะ อาขออีกห้าใบนะคะ ถ้าทันนะ เออ Son of One คนคนนี้อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นเด็กธาตุลมหรือธาตุไฟนี่ค่ะสองใบ เขาเป็นทั้งธาตุลมและธาตุไฟนะ คนที่เขามีปัญหาแล้วเขาเข้ามานะคะ พบเจอกับคุณพอดี แต่คนคนนี้เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ คนคนนี้เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม นะคะ มีไหวพริบเป็นคนฉลาด ฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆนะคะ หรืออาจจะเยอะก็ได้ หรือว่าเป็นคนรู้เท่าทันคนอื่น หรือคุณอาจจะรู้เท่าทันคนคนนี้ก็ได้นะคะ ว่าคนคนนี้เข้ามาอาจจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องของการทำงาน หรือดีไม่ดีอาจจะเป็นคู่แข่งทางสายงานคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมแบบ เหมือนถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน status อะไรที่แบบว่าเหมือนเป็นเป็นเป็นต้องแข่งขันกันอ่ะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งใน ในการแข่งขัน นะ แต่คุณอาจจะมองเขาเป็น กัลยาณมิตรแหละนะ แต่คนคนนี้เขาเข้ามาด้วยความแบบ เห็นไหมเขาไม่จริงใจตั้งแต่แรกนะคะเจ็ดดาบก็คือเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ ผ่านสายงานผ่านการทำงานนะคะ หนึ่งถ้วย อืม แต่สุดท้ายแล้วทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> สุดท้ายตกหลุมรักกันเอง เออ เอาเข้าไปนะคะ สุดท้ายแล้วตอนแรกเข้ามาอาจจะ อาจจะคุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือตัวเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เออคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่ารู้ว่าเขาเข้ามาเพราะอะไรนะ แต่คุณก็ดันไม่คุณหรือเขานี่แหละ มีหนึ่งคนนะคะ ที่รู้สึกว่าแบบ ตกหลุมรักเขาหรือชอบเขาชอบคนนี้นะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ คุณอาจจะมีอายุที่มากกว่าเขานะคะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณเนี่ยเขาได้ เพจต้องสองใบนะคะ อืม สรุปให้ The Tower เห็นไหม สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อในหน้าไพ่นี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใครนะ มันเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น ระหว่างที่ ระหว่างที่คุณอาจจะตกหลุมรักคนคนนี้นะ แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ ในตอนแรกเขาไม่ได้ชอบเรานะคะเขาไม่ได้ชอบคุณนะเขาเข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือแอบแฝงเจตนาไม่ค่อยจะดีเจ็ดดาบนะคะ หรือเข้ามาเป็นคู่แข่งเรา นะแต่คุณได้ไปตกหลุมรักคู่แข่งศัตรูหรือเปล่านะคะเนี่ยแล้วมันเป็น The Tower เกิดขึ้นมานะคะปุบปับฉับพลันโอเคค่ะนี้เป็น random แบบเอ่อ random แบบ สั้นๆนะคะ short random random short <laughs> คลิปนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน random ต่อไปค่ะ